สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาตรวจงานฉาบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่ลูกค้าเลือกก่อ ผนังเป็นใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับ ความแข็งแรงหลักๆแล้วจะอยู่ที่ตัวโครงสร้างนะครับ ซึ่งตัวโครงสร้างหลัก อันนี้ก็จะมีตอกเสาเข็มด้วยนะครับ ตอกเสาเข็มหล่อเสาหล่อคานปกติเลยนะครับ ทีนี้ตัวโครงสร้างรองนะครับ ผมเรียกโครงสร้างรองแล้วกันนะครับ มันเป็นทับหลังเสาเอ็นทับหลังนะครับ ซึ่งหลังนี้หรือทุกๆหลังนะครับ ผมก็จะ เทเอ็นทับหลังไว้ประมาณ 15-20 เซนทุกๆเส้นนะครับ อันนี้เป็นเอ็นทับหลัง อันนี้เป็นเสาเอ็นประตูนะครับ เสาเอ็นประตูก็ดูจากที่เห็นด้วยสายตานะครับ ก็จะประมาณ1ฝ่ามือประมาณ 15-20 เซน นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ด้านในก็ไม่ต่างจากบ้านก่ออิฐแดงทั่วไปนะครับ ก็จะใช้วงกบเป็นวงกบ WPC เช่นเดียวกัน ก็จะมีการเท เสาเอ็น แล้วก็เอ็นทับหลังไว้นะครับ เอ็นทับหลังข้างบน ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะมี 25 เซนนะครับ 20-25 เซนเลยนะครับ ความแข็งแรงของบ้าน หลักๆแล้วจะอยู่ที่โครงสร้างพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ อิฐบล็อกหรืออิฐแดงอิฐมวลเบาเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ 100% ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการผ่าผนังเพื่อฝังท่อไฟเข้าไป นะครับ ก็จะมีการตีตะแกรงกรงไก่ไว้ เนื่องจากว่ามีการผ่าและมีรอยต่อของผนัง นะครับ ทีนี้เนี่ย โดยทั่วไปแล้วทุกจุดเนี่ยก็จะตีตะแกรงกรงไก่ไว้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ที่พามาตรวจงานเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการฉาบ ซึ่งก่อนฉาบเนี่ยช่างก็จะ จับเซี้ยม ทุกมุมเสา ให้ทุกมุมเสาหรือผนังเนี่ยมีขนาดที่ถ้าเราฉาบแล้วเนี่ยมันจะต้องเท่ากันกับ ตัวเซี้ยมตัวนี้ เซี้ยมก็เหมือนกับแบบ นะครับ มาดูด้านในนะครับห้องนี้ ช่างฉาบเรียบร้อยนะครับ ฉาบแล้วก็ขัดหน้าด้วยปูนมอร์ต้าเรียบร้อย ก็จะเนียนเนียนมากในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ ช่วงก่อนทาสีเดี๋ยวเราจะ skim ให้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นช่องเป็นบล็อกไฟลอยไว้ แต่ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะฉาบนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่าเป็นรอยฝังท่อเหมือนเมื่อสักครู่เช่นเดียวกันนะครับ พอฉาบเสร็จก็จะสวยประมาณนี้นะครับ มาดูมุมอื่นนะครับ มาดูห้องนี้ครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ นะครับ ที่ช่างกำลังฉาบ นะครับ ก็จะมี มุมอื่นๆอย่าง ขอบหน้าต่างนะครับ ก็จะมีตีตะแกรงกรงไก่ไว้ กันเป็นรอยแตกร้าวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ขอบมุมเสาก็ตีตะแกรงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ฝังท่อไว้ ผ่าผนังฝังท่อไว้นะครับ ก็ตีตะแกรงกรงไก่ปิดยึดไว้นะครับ ขอบหน้าต่างก็เช่นเดียวกัน ขอบประตูนะครับ ขอบประตูก็เช่นเดียวกัน มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามันต้องมี เจาะแขวนพวก อ่างล้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงเฉพาะห้องน้ำนะครับ โอเค มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ขนาดก็พอเหมาะพอดี สำหรับ ครอบครัวที่มี 2-3 ท่านนะครับ ผนังก็ฉาบไปเรียบร้อย ครับมาดูด้านหลังครับ อันนี้เป็นประตูออกหลังบ้าน ซึ่งยังไม่ได้เทพื้นรอบบ้านกับยังไม่ได้ทำบันได นะครับ แต่จะมีการฝักเหล็กไว้สำหรับทำบันไดนะครับ โอเค มาดูด้านนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านนอกช่างก็จับเซี้ยมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆแล้วความแข็งแรงอย่างที่บอกนะครับ มาดูตรงนี้ครับ พวกนี้เป็นเอ็นทับหลัง ถ้าจะให้แข็งแรงต้องเข้าแบบแล้วก็ เทคอนกรีต หล่อเข้าไปนะครับ อย่าเอาไปแค่โปะนะ โปะไม่แข็งแรงต้องเทนะครับ โอเค มาดูด้านหลังครับ ฝั่งนี้มาดูเอ็นทับหลังแบบ อลังการครับ อันนี้น่าจะมี 20 เซนอัพนะครับ เส้นนี้นะครับ ซึ่งมาตรฐานของเราก็คืออย่างน้อย 15 เซนนะครับ โอเค ก็ทุกมุมนะครับ ก็จะมีการตีตะแกรงกรงไก่ไว้นะครับ ทุกมุมเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว บ้านจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเนี่ย หลักๆอยู่ที่โครงสร้างหลักแล้วก็โครงสร้างรองนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ก่อเป็นผนังเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งสำหรับ ยึดเกาะได้ดีไหมหรือ ยึดเกาะได้ไม่ค่อยดีแค่นั้นเอง อย่างเช่นตรงนี้ข้างในเขาอาจจะเป็นโพรงเจาะยึดอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ไม่เท่าอิฐแดงกับอิฐมวลเบาแค่นั้นเองนะครับ